พี่อาทิตย์ค่ะพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ค่ะพี่อาทิตย์คุณย่าค่ะคุณย่าเรียกพี่อาทิตย์ค่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
คุณย่าเรียกพี่อาทิตย์ไปดูเปิดกองวิก3ค่ะมันมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ ไปเลยครับผม ไปเองนะ
ย่า
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ร่วมกับ บริษัท No Problem จำกัด เสนอ เปิดกองวิก3ธรณีนี่นี้ใครครอง คุณผู้ชมค่ะ แหม่ไม่ต้องดูเวลาหรอกค่ะบ่าย 2:30 วันอาทิตย์ถูกต้องแหละแต่ที่ได้ยินเสียงเจตอนนี้ก็เพราะว่าเจนั้นร้อนเงิน เจนั้นอยากจะเป็นคนพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังของละครเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่ามีภาพเหล่านี้
นั่นแหละตอนที่พ่นใส่หน้าแหละตกใจอะ ตกใจพี่
เป็นคนที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ
Here we go.
Bird, bird. It's a cute mate. It's a cute mate. You missed it, mate.
มันจะ โยโย่แค่นั้นหนูมีโยโย่
ได้นะพี่
ดูอะไรนี่เนี่ย โอ้ยหอมกระชากคอมาหอมก็รู้สึกว่าทำได้เพราะเป็นย่าทำไมเหรอใครก็ว่าอะไรเราไม่ได้
เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ผมให้เขาทำอะไรเขาก็ทำหมดอ่ะ Yaya
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่
นิดนึงย่อยนิดนึง ไปเก็บ
โอ้ยตีพี่กูอะ
นี่อะไรวะลากานี่ปีหมู
ไก่ไง
ถ้าอยากจะดูต้องช่วงหน้า คุณผู้ชมค่ะ ละครยังไม่ทันได้ออกอากาศก็มีการพูดถึงละครเรื่องนี้กันทั่วโลกออนไลน์ โอ้ยแต่เจ๊ไม่อยากจะเซดหรอกค่ะ แต่อีแค่พูดถึงเนี่ยมันไม่ได้สร้างความกดดันให้ระคายเคืองผิวเลย
กดดันมาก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 จริงๆขอบอกเลยทุกคนคาดหวังมากเหลือเกินค่ะก็ยอมรับเลยว่ากดดันมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังกดดันอยู่แล้วก็มีคนถามถึงกันมากว่าทำไมไม่เอาเรื่องนี้กลับมาทำ ซึ่งพี่ก็ยังมีความรู้สึกว่า พี่ยังหาตัวพระเอกนางเอกไม่ได้ตัวอาทิตย์กับดารุณีเนี่ยเป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วพอพี่มาทำเรื่องดวงใจอัคนีพี่เห็น Nadech กับ Yaya พี่ก็เห็นอาทิตย์กับดารุณีเนี่ย กระโดดออกมาจากตัวหนังสือเลยว่าเนี่ยคู่เนี้ยมันคืออาทิตย์กับดารุณีในหนังสือ
จริงๆเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมาทำหน้าที่แทนพ่อซึ่งเคยทำผิดพลาดไปกับย่า แต่เด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ รักในอาชีพเกษตรกรซึ่งหายากมากในเด็กสมัยนี้
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมา
การกลับมาครั้งนี้ของเราเนี่ยในการมาสวนคุณย่าเนี่ยเหมือนกับว่าจะทำให้คุณย่าเนี่ยยอมรับ ตัวพ่อเราด้วยแล้วก็ ให้คุณย่าเนี่ยยอมรับในตัวเราด้วยพอมาเนี่ยคุณย่าก็จะรู้สึกว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันเป็นเด็กที่มีความมุ่งมานะมีความใฝ่ฝันอยากทำนู่นอยากทำนี่แล้วคุณย่าก็แบบว่า คอยให้โอกาสเรื่อยๆมา
ทีนี้การเข้ามาในสวนของคุณย่าเนี่ยก็จะต้องเจอผู้ร้ายผู้ร้ายก็คือหลานสาวคนโปรดของคุณย่าก็คือดารุณี
ไม่ต้องใส่ใจนักก็ได้ ไว้รอให้คุณย่ามาตรวจงานสักก่อน แล้วค่อยทำเป็นตั้งใจประจบคุณย่าดีกว่ามั้ง
คือเขาจะเป็นคนที่รักคุณย่ามากแล้วก็ตั้งใจทำงานเพราะว่าต้องการให้คุณย่ารักแล้วก็แบบ เห็นว่าเขาเป็นเด็กดีค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่มีใครเข้ามาในสวนแล้วเหมือนมาแย่งความสนใจไปจากคุณย่า ก็จะเริ่มแบบ โอ้ยขี้ฉาจะพยายามหาวิธีแกล้ง
ไม่เห็นจริงๆนะขอโทษไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
ขอโทษนะไม่
คุณย่าพอแล้วครับ
ตกลงหนาวหรือร้อน
หนาวครับผม
หนาวเหรอลูก อ่ะขอโทษขอโทษ เวลาจะเล่นละครก็จะถามว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอกพอเขาบอก Yaya กับ Nadech บอกเล่นเลยเล่นเลยจะยากจะง่ายยังไงแบบไม่สนใจแล้ว
นักแสดงจริงรุ่นใหญ่เนี่ยมีหลายคนที่เป็น สามารถจะเป็นคุณย่าได้แต่ว่าละครเรื่องนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยมากเกรงว่าถ้าใช้นักแสดงอาวุโสมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูแลไม่ทั่วถึงพี่ก็เลยต้องตัดสินใจเลือกพี่ตุ๊ก
เป็นคนที่ หนักแน่นแล้วก็ดุในบางครั้งแต่ข้างในใจเนี่ยมีความอ่อนโยนอยู่พี่ตุ๊กแสดงเรื่องราวเหล่านี้ออกมาให้ทุกคนเห็นได้ว่านี่แหละคือคุณย่าในนิยายเลยแหละ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะแม่ตุ๊กทุกครั้งที่โดนดุหนูก็จะนั่งแบบ <gasps> น้ำตาไหลเฉยๆทั้งที่หนูไม่ได้ตั้งใจว่าฉากนี้ต้องร้องไห้ฉากนี้ต้องอะไรยังไงมันมาเองเลยค่ะ
ทำอะไรทำไมถึงไม่เห็นใจคนที่เขารออยู่ข้างหลังบ้าง
เพราะหนูนึกว่า ไม่มีใครรอหนูนี่คะ
ไม่มีใครรอแล้วทีนี้เห็นหรือยัง ฮะ เห็นหรือยังว่ามีคนแก่หัวงอกคนนี้รออยู่
เพราะแม่ตุ๊กส่งอารมณ์ได้ดีมากเลยค่ะ สายตาชัดมาก
พี่ตุ๊กน่ารักมาก เวลาเจอพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็จะมาหอมมากอดผมก็เข้าไปหอม
ได้นะพี่ไปดูอะไรนี่เนี่ย โอ้ยหอมกระชากคอมาหอมก็รู้สึกว่าทำได้เพราะเป็นย่าทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยสามารถ
ย่าหลาน ย่าหลาน
ก็จะมีคนอิจฉาเยอะโดยเฉพาะเพื่อนๆวัยเดียวกันที่ตาร้อนเผา ก็ขอมากองอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะ ก่อนที่เจจะอิจฉาจะต้องเอาน้ำมาดับไฟ เจว่าเปลี่ยนไปดูคู่พระนางอย่าง Nadech Yaya กันบ้างดีกว่า
Yaya ขันโลกขึ้นเยอะครับ โตแล้ว แล้วก็ทำงานโอเคทำงานน่ารักเรื่องทำงานไม่ต้องห่วงเลย
มันเริ่มชินมากอะค่ะคือชินกับพี่ Nadech รู้ว่า พี่เขาเล่นประมาณไหนรับประมาณไหนส่งประมาณไหนมันก็จะราบรื่นค่ะเราถลายไปได้เรื่อยๆ
ตาย ดูสนิทสนมเข้าขากันมาก จึงไม่แปลกที่เวลาอยู่ในกองถ่ายนั้นไซ ทั้งคู่ดูจะรักใคร แอะ แต่ กลมเกลียวกัน มาก
พี่เขาคงคิดว่าหนูเป็นผู้ชายเป็นแบบน้องชายคนเล็กที่ชอบแกล้ง
แกล้งทั้งกองกับผมอะเอาคืนไม่ได้ มั่นใจ
น้ำเสียงดูจะมั่นอกมั่นใจมาก แอะ Nadech ค่ะ แน่ใจนะคะว่าเอา
แต่ว่าอย่าไปเล่นตลกนะแบบว่าทนไม่ไหว
และฉากเนี้ย มันคืออะไร
ตัวกันหนักอย่างกับปั้นจันโอ้นี่ขนาดป่วยนะเนี่ย
พี่อาทิตย์ป่วยค่ะแล้วเราเป็นสาเหตุที่เขาต้องป่วย
เราก็ต้องรู้สึกว่าเราป่วยด้วยเราไม่มีแรงที่จะไปด่าไปว่าเขา นั่นแหละตอนที่พ่นใส่หน้าแหละ ตกใจอะ ตกใจพี่ คือแบบ เอาจริงเว้ย
เล่นเป๊ะ
พี่รู้ว่าย่าอยากทำแบบนี้มานานแล้ว พี่รู้ดี เพราะว่าตอนซ้อมไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้เลยครับ ป้าแจ๋วบอกให้เม็ดเดียวนะที่ตกใส่ผมอะ
หนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะต้องเป็นลมที่อยู่ข้างหลังหนูแน่เลยค่ะเพราะหนูแค่ เราไม่รู้ค่ะเอามันกระเด็นไปเยอะขนาดนั้นได้ไงเบาๆลมข้างหลังมันปลิวจริงๆ
เนี่ยเห็นไหมฮะ ทำแล้วเดินหนีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
งอนงอนงอน
ขอโทษด้วยค่ะเตียง
เป็นน้องคนหนึ่ง ที่แสบใช้ได้เลยฮะ
นะคะพี่อาทิ
คุณผู้ชมค่ะ หากละครเรื่องนี้ขาดพวกเขาไป มันก็เปรียบเสมือนการกินก๋วยเตี๋ยวโดยไม่ใส่เครื่องปรุงแล้วมันจะมีรสชาติได้ยังไง อ่ะ
สวัสดีครับคนแรกครับผม
อ้าวว่าจะให้อาวุโสก่อนพี่ท็อปดารณีนุชนะคะเล่นเป็นนักแก้วค่ะ
นักกล้วยครับเล่นเป็นนักเก่งครับ
ผม Nadech นะครับ
คู่แข่งกัน Nadech นะจ๊ะ
น้าของเดชครับครับ
ผมน้าของเดชไอ้บ้าก็เป็นจพลนะครับเล่นเป็นไพฑูรย์
ผมแมงก้าชวนชื่นนะครับผมเล่นเป็นพันครับเอเชิญยิ้มครับผมรับบทเป็นต๊อดครับทั้งหมดนะครับนักแสดงของเราก็มีเท่านี้นะ
ให้เขาหน่อย
ครับ
บนอะไร
เขาอยู่กับเราไม่ได้
เอาไม้เขาเอาไม้เขาเอาไม้ไปทางนี้ พูดแนะนำตัว
เล่นที่แจ็คครับในเรื่องเล่นเป็น ในเรื่องเล่นเป็นอึ่งครับผม
ที่แล้วก็เล่นนะยะ
เนาะ
ที่แล้วก็เล่นเป็นเมียไพฑูรย์จริงๆ
เหรอ
ปัจจุบันนี้แม่พุดเดิ้ลมาเล่น
อ๋อ
ผมก็เล่นนะครั้งที่แล้วอ่ะ
เอาครั้งที่แล้วนะกล้วยเล่นเป็นอะไรครับ
เขาเล่นเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์
ผมก็เล่นครั้งที่แล้ว
เล่นเป็นตัวอะไรครับ
ไอ้อ้วนเนี่ย
เรื่องนี้ บทที่แจ็คเล่นนะครั้งที่แล้วเนี่ย
ทำไมครับ
ก๊อฟเกิดเรื่องนี้เลยนะ
พอแจ็คเล่นจะเป็นยังไงอ่ะ
พ่อคงจะเจริญลง
เขามีแต่เจริญขึ้น
เจริญไม่เจริญดูการนั่งกันแล้วกันพวกเรานี่นั่งเสืออย่างดีใช่ไหมคนเรามันโซแววแล้ว
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับเบื้องหลังเบื้องลึกที่เจ้รับรองได้ว่า นอกจากจะหาจนน้ำตาเล็ดแล้ว ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอีกด้วย
ย่าตลกครับย่าตลกจริงเป็นคนแบบ โก๊ะตลกตลก ต้องต้องหน่อย
ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์
Yaya ก็รับกรรมไปสิเพราะอยู่ในฉากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว